โอเค ครับ วัดต่อไปนะครับ ก็จะมากันที่วัดภูมินทร์นะฮะ อำเภอเวียงใต้เขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ อยู่ด้านหลังครับ เดินมา เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้น่าจะยังไม่ใช่ น่าจะต้องเดินไปอีกสักนิดหนึ่ง นะฮะ ไป อันนี้เป็นบรรยากาศรอบนอกของวัด ภูมินทร์นะฮะ ต้องเดินไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เพราะว่าตะกี้จอดริมถนนใหญ่แล้วก็ ข้างๆจะมีรถรางคอยให้บริการนะฮะ ไปเดินไปเรื่อยๆ อากาศ ครับ ไกด์อ่ากัปตันครับ ครับ ใจเย็นครับ รวยแล้วรวยแล้ว ครับ เพิ่งจะวัดสองไปสี่ห้าใบแล้ว เป็นสิบแล้ว ครับโอ้ ระวังโอเคครับ เดินมาถึงแล้วนะครับ หน้าวัดภูมินทร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ เดี๋ยว เราเข้าไป เอ่อเขาเรียกว่าทำบุญแล้วก็เอาธูปเทียนดอกไม้ครับ ไปไหว้ด้านในกันนะฮะ ไป ก็เดินไปด้านในสวยงามสมคำร่ำลือนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องมาเช็คอินนะครับ ด้านหลังผมนะฮะ นั่นแหละครับ มือเดียว โอเค เอาครับ เราได้ดอกไม้ธูปเทียนมานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ข้างในกันนะครับ วัดภูมินทร์นะฮะอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่จะต้องมาเมื่อคุณมาเยือนที่จังหวัดน่านนะฮะ ไปครับ โอเคครับ ด้านหลังก็จะเป็นภาพวาดของปู่ม่านย่าม่านนะครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของภายในวัดภูมินทร์นะครับ ซึ่งมาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ คน เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปนะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะเอารูปเก็บไปฝากนะครับสำหรับใครที่มาวัดภูมินทร์อีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือ ต้องมาถ่ายรูปกับสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งเป็นรูปวาดของปู่ม่านย่าม่านด้านในของวัดนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับสำหรับวัด ที่สามนะครับ วัดภูมินทร์นะฮะ ก็ไปกระซิบรักที่ภาพปู่ม่านย่าม่านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดต่อไปกันเลยนะครับ อากาศเริ่มร้อนนิดหน่อยแต่ว่าก็อิ่มบุญอิ่มใจนะครับ ไปต่อได้ ไป ทริปนี้สนุก